สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับแอดมิน เจ SqzX Shop นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาขายรหัส RoV เช่นเคยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ เก้าสิบเจ็ด กันแล้ว ใกล้จะร้อยตัวกันเข้าไปแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครกำลังตามหา ไอ ดี ที่รูนโหดๆเนี่ย แนะนำให้จับตาจับตูดจ้อง ไอ ดี นี้กันไปเลยนะครับ เพราะว่าผมปล่อยในราคาเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาท ย้ำว่า หกพันห้าร้อย เท่านั้น กับรูน สามร้อย ชิ้นนะครับ เรียกได้ว่าของและภาพรวมทั้งหมดใน ไอ ดี นี้เนี่ย โอ้โห ซื้อไปยังไงก็คุ้มนะครับ ไม่อยากมโนขึ้นเองให้ลูกค้าทุกท่านตัดสินใจนะครับสำหรับ ไอ ดี ตัวที่ เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาท จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นครับ เอ้ย แต่ก่อนจะพูดถึงรายละเอียดของเกม RoV รหัสนี้พ่วงเกม Heroes of Newerth นะครับ หรือเกม HoN อวตารอีก สี่ร้อย กว่าตัว ฮีโร่ร้อยกว่าตัว เรียกได้ว่าคุณไม่ได้ซื้อไปและจบแค่ RoV คุณได้ HoN ไปอีก สี่ร้อย อวตารนะครับ ตัวเซต Ascension เซตสยาม Warrior อะไรคือมีฮีโร่อวตารท่านเล่นโคตรเยอะนะฮะ นั่นคือของแถมด้วยนะครับ แต่ ดี RoV จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ รหัสนี้ฮีโร่ สามสิบหก สกิน ยี่สิบเอ็ด เล่นไปแล้วพันกว่าเกม อัตราชนะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบ rank ปัจจุบันอยู่ที่ดับโกหนึ่งนะครับ ทีมไม่มีนะครับ ในด้านของสกอร์ผู้เล่นก็ยังคงเส้นคงวานะครับ ไม่มีการทำผิดกฎของตัวเกมใดๆนะฮะ สกอร์การแข่งขันมีการเล่นตามนี้เลย ในด้านของสกอร์ Legendary Pentakill นั้นดูได้ตามนี้นะครับ ฮีโร่หลักๆที่ดีดีเล่นจะมียอน ลิโป้ บัตเตอร์ไฟ จินน่า โอมา เกรก เฟนิก มแกนกา นาครอส และก็แวนเฮลซิงนั่นเอง ในด้านของประวัติการเล่นนะครับ ก็มีแพ้มีชนะทั่วไปนะฮะ ตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในด้านของฮีโร่ทั้ง สามสิบ กว่าตัวกันบ้างว่ามีตัวอะไรให้ท่านเล่นไว้ในทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา โอ้โห ทั้งเกมขาดอยู่แค่ แปด ฮีโร่เท่านั้นคือไอริ อลิส ราส อเซนกา โอเมกา ชักนา สลิม สกัด ขาดอยู่แค่นี้นะฮะ นอกนั้นมีหมดไม่ว่าจะโตโร่ คริซี่ ซีไฟ กิลดอร์ วีล่า การี วิลเลต ยอน จินน่า บัตเตอร์ไฟ โอมา มาแกนกา มีน่า มาลอช อิกนิส ลิโป้ เซนิต แวนเดลซิง เทน ลูเมีย นาตยา ทารา เพรตา นาคอส เตี่ยวเซียน แบทแมน อเลสเตอร์ ครินแนก มอทอส หงอคง นะครับ ลัมเบอร์ คริก เฟนิก เกรก เพนา ซูก้า ครบเลยนะครับ สามสิบ กว่าตัวนะครับ ทั้งเกม RoV ขาดอยู่แค่ แปด ตัวเท่านั้นนะฮะ ในด้านของสกินภายใน ไอ ดี นี้ก็มีไม่ขี้เหร่นะครับ มากกว่า ยี่สิบ สกินไว้ท่านเล่นไว้ท่านใช้งานนะครับ ก็รวมแล้วทั้งหมดจริงๆก็คือ ยี่สิบเอ็ด สกินเลยนะครับ และมี skin rare ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ skin แรกเลยก็แล้วกันนะครับ รหัสนี้นะฮะมีในด้านของ skin rare อย่าง Snow Angel ของวีร่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า skin ตัวนี้นะฮะน่าจะเป็น skin rare ตัวแรกของเกม RoV เพราะว่านะครับผมผมเล่น RoV เนี่ยก็มาอยู่ในช่วงของ skin Snow Single ของเกรกแล้วนะครับดังนั้น Snow Angel ของวีร่าเนี่ยน่าจะเป็น skin rare ที่เก่าที่สุดแล้วนะครับในเกม RoV ตัวนี้นะครับและรหัสนี้มีให้ท่านไว้ด้วยนะครับต่อมาคือในด้านของ skin วิโอเลตก็มีในนี้ครับต่อไปเป็น skin ของยอนมีให้ท่านเล่นด้วยร่าง Midnight ต่อมาเป็น skin ของจินน่าร่างเอเทนต่อมาเป็น skin ของบัตเตอร์ไฟนะครับร่าง Academy และก็มี skin ของโอมาร่างไวกิ้งด้วยนะครับมี skin ของมาลอชร่างดอนมี skin ของแอสเซนการ่างที่ได้ฟรีจากช่วง Ranking Season สามนะครับต่อมาก็คือ skin ของริโป้ร่างคริมสันก็มีแล้วมี skin ของแวนเฮลซิงด้วยนะครับแล้วก็มี skin ของเทนนะครับมี skin ของเพรต้านะครับมี skin ของนาคอสนะครับถ้าใครชอบเล่น Assassin skin นี้ไม่พลาดกันอยู่แล้วนะฮะต่อมามี skin ของเตียวเซียนนะครับมี skin ของอเลสเตอร์มี skin ของครินแนกมี skin ของมอทอสมี skin ของหงอคงนะครับร่าง Agent แล้วก็มี skin ของลัมเบอร์นะครับมี skin ของคริกนะฮะร่างไฟไฟเตอร์แล้วก็มี skin ของเฟนิกและนี่ก็คือทั้ง ยี่สิบเอ็ด skin ที่รหัสนี้มีตอบโจทย์ไว้ท่านนะครับแต่ข้อดีเราไม่ได้จบแค่ฮีโร่และ skin นะครับสิ่งที่เป็นจุดนำเสนอของ ไอ ดี นี้เลยคือ rune ครับผมบอกเลยว่า rune เนี่ยโอ้โหผมขาย เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ยังออกเลยนะ ไอ ดี นี้ผมคิดว่านะเพราะว่าลูกค้ารอซื้อค่อนข้างเยอะนะครับรหัสที่ rune โหดอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูทีละช่องแล้วเรามานับจำนวน rune กันในตอนท้ายก็แล้วกันนะครับเริ่มกันที่ rune ช่องแรกนะครับที่จัดไว้นะตอนนี้นะฮะเป็นในสายของเจาะเกราะบวกร้อยนะครับ rune ช่องแรกทั้งแถวนะครับจะเป็นในด้านของพลังโจมตีและค่าเจาะเกราะ สามจุดหก ส่วน rune เขียวนะครับจะเป็นพลังโจมตี ศูนย์จุดเก้า และเจาะเกราะ หกจุดสี่ และแถวกลางจะเป็นในด้านของพลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับซึ่งผลก็ออกมาเป็นเป็นตามนี้ครับก็จะเน้นในด้านพลังโจมตี สี่สิบห้า เจาะเกราะบวกร้อยนะครับความเร็วเคลื่อนที่บวกสิบเรียกได้ว่าต้นเกมเนี่ยเหมือนคุณพกรองเท้ามาหนึ่งคู่พกไอเทมโจมตีมาหนึ่งชิ้นเลยก็ว่าได้ถ้าคุณเล่น carry นะฮะนะครับเรียกได้ว่าตี creep ป่าเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวก็หายแล้วนะครับนี่คือ rune ของ Assassin ของ carry อันแรกนี่แค่อันแรกนะครับต่อมาคือ Carry Critical นะครับ rune นี้จะเห็นได้ชัดว่านะครับเหมือนกับ rune ช่วงแรกอันอันแรกที่ให้ดูทุกอย่างยกเว้นช่องแดงจะเป็นอัตรา Critical หนึ่งจุดหก ทั้งแถวนะครับเป็นทั้งแถวเลยนะครับซึ่งผลก็คือผลที่ได้ออกมาในด้านในด้านของ rune ก็จะมีค่าอัตรา Critical ที่สูงมากๆถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณเล่นพวกตัวหงอคงเนี่ยวูคองเนี่ยถ้าคุณไปตบทีเนี่ยโอ้โหสาย mage นี่แหละแทบจะกลับบ้านเก่าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า พลัง critical น่ะหนักมากๆนะครับในด้านของ rune ชนิดนี้ แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบเล่น Carry Assassin นะครับยังมี rune mage ให้ท่านเล่นครับ rune mage ใน ไอ ดี นี้ตันเลยฮะเน้นในด้านพลังเวทเจาะเกราะเวทเวทแวมไพร์และลด cooldown และไม่เท่านั้นนะครับจะเห็นว่า rune mage ไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นลด cooldown จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งแถวนะครับและถ้าเราเอาออกทั้งหมดนะครับไอ้ถ้าเราเอาในส่วน rune เขียวออกทั้งหมดเนี่ยเรายังมีในสอง rune ความเร็วโจมตีและเจาะเกราะเวทไว้บวกอีก หกจุดสี่ ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ย ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับคือลด cooldown บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังเวท สิบสี่ เจาะเกราะเวท สิบสี่ แต่ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนนะครับเนี่ยสมมติเราเคลียร์ทั้งทุกช่องนะครับให้ rune สาย mage มันออกมาแบบโอ้โหพลังแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะฮะเราสามารถจัดได้นะครับเพราะว่าเรามีในส่วนของ rune ความเร็วโจมตีและเจาะเกราะเวท อีกสิบชุดด้วยเช่นกันนะครับอ่าเวทแวมไพร์ตรงกลางนะครับ ผลที่ออกมาก็คือจะมีค่าเจาะเกราะเวทที่สูงเกือบร้อยฮะแปดสิบแปดนะครับเรียกได้ว่าเวทแรงไม่พอเจาะเกราะเวทยังแรงอีกนะครับนี่คือข้อดีของ rune mage ใน ไอ ดี นี้ และเรามานับจำนวน rune กันว่า ไอ ดี นี้นะครับมี rune ให้ท่านปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ไว้เป็น rune สามเนี่ยทั้งหมดกี่ชิ้น เริ่มที่แถวแดงครับพลังโจมตีเจาะเกราะบวกสิบชิ้นอัตรา critical สิบชิ้นความเร็วเคลื่อนที่เอ้ความเร็วโจมตีกับอัตรา critical อีกสิบชิ้นและพลังเวทเจาะเกราะเวทอีกสิบชิ้น นั่นหมายความว่า rune แดงที่เป็น rune สาม สี่สิบชิ้นนะครับ ต่อมาในด้านของ rune ม่วงนะครับดูดเลือดบวกโอ้สิบชิ้นนะครับความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่อีกสิบชิ้นแล้วก็เวทแวมไพร์อีกเก้าชิ้นกับพลังเวทและเวทแวมไพร์อีกแบบหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนั่นหมายความว่า rune สามในดีนี้มี ทั้งหมดอีกสามสิบชิ้นในด้านของแถวม่วงและแถวเขียวอ่ะชัดเจนครับสามสิบชิ้นเหมือนกันนะครับแถวกลางสามสิบแถวเขียวสามสิบแถวแดงสี่สิบเท่ากับว่า รหัสนี้มี rune สามทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นนะครับและถ้าเอา สองพัน เหรียญไปคูณกับหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ย ได้เท่าไหร่นั่นคือจำนวนเหรียญที่คุณต้องเสียไปเพื่อ rune ใน ไอ ดี นี้ทั้งขนาดนี้เลยนะฮะ อาจจะคิดว่าเอ้ยไปสุ่มลอตเตอรี่ก็ได้ในส่วน rune drop ออกมาแต่ถ้าเราคิดกันแบบเสร็จสรรพว่ามูลค่า rune ของมันจริงๆเนี่ยหนึ่งชิ้นเท่ากับ สองพัน เหรียญเนี่ยหมดเท่าไหร่ไปคำนวณกันเอาเองนะครับร้อยชิ้นร้อยคูณ สองพันน่ะนะครับเพิ่มศูนย์ไปอีกสองตัวตามนั้นเลยนะฮะ ต่อมาครับนี่คือในข้อดีของ rune และฮีโร่และ skin เนี่ยมาดูในด้านของคลังกันต่อ คลังในดีนี้นะฮะมีหัวใจสี่ชิ้นส่วนฮีโร่หกสิบสี่สามารถแลกได้อีกตัวเลยนะครับ โอ้หยดน้ำอีกหกนะครับชิ้นส่วน skin อีกสิบเก้าดวงดาวอีกห้าแล้วก็มี พี คูณสองแล้วก็แพ็ค rune เลเวลหนึ่งกับการเช่าในส่วนฮีโร่และ skin อีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ ไอ ดี RoV ตัวที่ เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้ครับ อย่างที่ผมบอกในตอนต้นคลิปนะครับว่า ไอ ดี นี้ปล่อยในราคาเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าราคาเนี่ยจับต้องได้สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับว่ารูนเนี่ยมันไม่ได้หากันง่ายๆ มันต้องใช้ความมานะในการเล่นนะครับ และกว่าจะมีได้ขนาดนี้เล่นกันนานแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับ คุณซื้อไปในส่งเกม RoV ไอ ดี นี้ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกม HoN อยู่ด้วย คุณจะโคตรคุ้มเลย เพราะว่า ไอ ดี นี้นะฮะแถมในส่งเกม Heroes of New Earth หรือ HoN ให้ท่านเนี่ยในด้านของอวตารไปอีก สี่ร้อย กว่าตัวนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห นะครับ ซื้อไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนในด้านของ ไอ ดี นี้นะถ้าเกิดว่าสนใจ ดี RoV ตัวที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ติดต่อมาสั่งซื้อกับเราได้ที่แฟนเพจหรือ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ที่จะแนบในด้านล่างคลิปใน Channel YouTube นี้ได้เลยนะฮะก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ไอ ดี ที่ เก้าสิบเจ็ด ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ